สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม INSIDE นะครับนะฮะ เรื่องราวในเกมจะเป็นยังไงก็มาติดตามไปพร้อมๆกันนะครับ ตอนนี้เราวิ่งอยู่ในป่า แต่ไม่รู้เราหนีออกมาจากอะไรนะ แต่ว่า เราต้องหาทางออกแหละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วเด็กคนเดียวมาวิ่งอยู่ในป่าทำไมกันนะ อันนี้ก็สงสัย โอ้เดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้มีรถ โอ้เดี๋ยวอุ้ยมีคนอยู่ด้วยในนั้นอะ มีคนอยู่เยอะเลยอะ โอ้ยถอยถอยถอย อือฮึ น่าจะเป็นพวกแก๊งจับคนนะครับ เดี๋ยวไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่หรือเปล่า แต่ว่า เราอย่าไปเจอมันดีกว่าเนาะ ปึ๊บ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  เฮ้ยเดี๋ยวข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคน เราต้องเบาๆนะครับอึ๊บ เมื่อกี้ได้ยินด้วยเหรอเสียงรถออกจะดัง หยิบกิ่งไม้นิดเดียวเองนะ แน่ไม่เห็นหรอกไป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  ไอ้หนูนายต้องรอดเดี๋ยวฉันจะพานายรอดเอง โอเค โอเคอันนี้ต้องน่าจะได้ยินไหมอะถ้าผลักลงไปอะ มีคนด้วย ผมว่าคงจะไม่ได้ยินนะ ฮึบ อุ้ยหมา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  ไม่เห็นหรอวะ ไม่เห็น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  เหมือนจะได้กลิ่นนะ เหมือนจะได้กลิ่นนะ ไอ้ ไม่ได้กลิ่นหรอกเออเชอะ โอ้ยเดี๋ยวหมาเลยมันจะได้อันนี้ต้องโดด ต้องหาอะไรมาเกี่ยวอันนี้ดึงได้ปะ ปึ๊บโอเคเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยหมาได้ยินเหรอเฮ้ย โอ้ไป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  รีบไปเหมือนหมาจะได้ยินนะฮะ รีบไปดีกว่า เดี๋ยวปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ปึ๊บโอ้ยโล่งๆอย่างเงี้ยต้องเห็นอ่ะ อุ้ยหมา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  มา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  มามา อ้ายจะ โดดไม่ได้สินะ เลยโดดไม่ได้เราต้องอ้อมไป ส่วนฉันไม่อยู่แล้ว ใครจะอยู่ก็อยู่นะผมไม่อยู่แล้ว ที่นี่มันไม่ปลอดภัย ไม่ปลอดภัยอีกต่อไป ไปไอ้หนูวิ่ง เลยได้เสียงรถอยู่เลย เราต้องหนีจากมัน ต้องหนีทางอื่นไม่ได้หนีได้ทางเดียว เฮ้ยเสียงรถได้ยินรถ มันตามเรามา มันตามเรามา โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่านะอย่านะอย่านะวิ่งไอ้หนูวิ่งไอ้หนูวิ่งไอ้หนูวิ่งยังไม่พ้นที่แอบมีที่แอบไหมเฮ้ยข้างล่างมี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 ไอ้เจี๊ยทำไมอ้ายอุ้ย คือ เออ บาดเจ็บนิดหน่อย ไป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 มันตามมาอยู่เนี่ยมันรอเรา เดี๋ยววิ่ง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  โอ้โห เราต้องหลบข้างล่างนะครับ ปึ๊บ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 หลบรีบรีบหลบรีบหลบโอเค ทำไป ไม่น่าจะวิ่งทันเนี่ยคนเราไม่น่าจะวิ่งสู้รถทัน โอเคมันไปละ โอเคเราก็แค่ วิ่งต่อไป ไม่รู้ว่ามันตามเราเพราะอะไรเลยเพราะว่าคนที่อยู่ในรถก็เยอะแยะอยู่แล้ว โอเค โอ้ มีคนลงรถมีคนลงรถมายังไง โอเค น่าจะต้องไป เอ๊ะไม่เห็นไม่เห็น ผ่านแล้วเราเห็นทันทีเลยนะ เอ้ยโอเค กระโดดได้จะไวกว่าฮึบ ไงต่อไงต่อเอ้ยเดี๋ยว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  นี่ข้างหลังอ๋อข้างหลังมันรอ ฮึบ โอ้ยนึกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวไป ไม่หลบไม่โดนโอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนอ้าว โอ้ย ยิงจริงด้วย โอ้หมาเหรอ โอ้ยมีหมาด้วย หาย โอ้ยหมาโดด นี่โอเค โอเค เฮ้ยเดี๋ยวส่องไฟส่องไฟดับไปดับไปดับไป โอ้เดี๋ยวหายใจไม่ทัน เราค่อยดับกันนะเดี๋ยวดับ มันคิด มันไม่คิดจะไปทางอื่นเลยเหรอโอเคงั้นดำ โอ้เดี๋ยวเราต้องดำลึกกว่านี้โอ้ยโอ้โห เออแม่นซะด้วย คงต้องดำลึกกว่านี้ ดำแบบไปใต้น้ำเลยโอเค เมื่อกี้แมปยิงดังบุก โอ้เราดำน้ำไม่ได้ดำน้ำไม่ได้ แล้วก็ดำไปต่อ ไม่กล้าเสี่ยงครับถ้าเราต้องดูแสงไฟมันหรือเปล่า ถ้าไฟฉายไม่ถึงก็คือไม่เห็นอะไรประมาณนี้ โอเคมันเลิกตามละ โอ้อันนี้ซากสุกร เพียบเลย ทำไมเราเป็นโรคเหรอเรามาถึงตรงนี้โอ้ยเดี๋ยวเราต้องรีบไปเดี๋ยวมันขี่รถผ่านมา วิ่ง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 เอวิ่งเอา ปึ๊บโอเคได้ยินเสียงรถนะ มันคงไม่เห็นเรานะครับ แล้วก็ โอเคผ่านไร่อ้อย ไร่ข้าวโพดไร่อ้อย ไร่ข้าวโพดนะ ฝนตกพรำๆ แล้วเข้าไปไหนต่อ ไปเรื่อยเหรอ วิ่งเข้าไปให้มัน เฮ้ยเหมือนมีตัวอะไรตามตึ๊ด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  ตึ๊ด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 โอเค โอ้โอ้จริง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 เสียงยังกับกระดิ่ง เป็นลูกเจี๊ยบที่เสียงเหมือนกระดิ่ง อย่ามาขวางทางเฮ้ยทำไมสุกรตายแต่ลูกเจี๊ยบไม่ตายวะ เออก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เปิดประตูเปิดออกดูว่าไม่มีแต่มีเชือก ปึ๊บโอ้ ปึ๊บโอเค ปึ๊บเราต้องเวียงสินะเฮ้ยพอโอ้ยเดี๋ยวโอ้ย ปึ๊บปึ๊บโอเค ปึ๊บ ปึ๊บพอที่เหลือก็เวียง ตืด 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 โอเค โอเคแล้วก็ เหมือนจะต้อง เอาข้างบนลงมา ปุ๊บมันแท็กเตอร์ไปแบบ แล้วก็ไปเปิดสวิตช์เหรอ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดูดลมไม่แรงพอ ถ้าลมไม่แรงพอก็ต้องใช้ไอ้กุ๊งกิ๊งๆนะฮะ โอเค โอเคงั้นเข้ามา กุ๊งกิ๊งกุ๊งกิ๊ง กุ๊งกิ๊งมันจะตายไหมอะ มันไม่ใช่เครื่องบดใช่ไหมมันแค่ดูดมันดูดไป โอเคงั้นตามมาตามมา กุ๊งกิ๊งกุ๊งกิ๊งกุ๊งกิ๊งเดี๋ยว มีกระดิ่งกี่ลูก เฮ้ยเดี๋ยวกุ๊งกิ๊งกุ๊งกิ๊ง กุ๊งกิ๊ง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 มีกระดิ่งกี่ลูก เป็นคนเดียวไม่พอ เฮ้ยเอาพอสิ ได้แค่นี้ก็พอโอเค ไปก่อนนะครับกุ๊งกิ๊งกุ๊งกิ๊งมีกระดิ่งกี่ลูก โอเคเสร็จแล้วแล้วก็ไปไหนต่อ บอกว่ามันคงไม่ตามแล้วนะ ไม่มีทางอะ ยังไงก็ตามอยู่ดีอุ้ย ซากสุกรเพียบเลยโดดไปที่ซากสุกร โอ้ย แอะ นี่ในซากสุกรมีอะไรด้วยเย่ๆอะ โอเคต้องใช้รถเข็นแน่เลย ต้องใช้รถเข็นแน่เลยเบ่ง ปึ๊บแล้วขึ้นไป ปึ๊บโอเค แล้วก็ลงข้างล่างเหรอมันมีทางผลกลับสินะ ปึ๊บโอเค โอ้ยมันมีอะไรใช้ในร่างสุกรด้วยครับ โอ้ เหมือนจะ ตรงนี้น้ำจะลึก เดินลำบากติดโคลนด้วยติดโคลน เชื่อ โอ้โห เห็นไหมมันมี เหมือนหนอนปะ ที่ใช้ ก้น เฮ้ยเดี๋ยวลุกมัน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 ลุกโอ้ยนายใช่หมูป่าหรือเปล่า ไม่ใช่หมูป่าหรือเปล่า โอเคหมูป่าโอ้ยเดี๋ยวเออชน โอเค โอ้ โอ้ยังชนไม่เลิกเลยเว้ย เฮ้ยชุบโอ้ โอเค เอาเราต้อง ใช้นี้ใช่ไหม งั้นยืมเป็นแท่นเหยียบหน่อยนะครับ เออ มันอะไรอ่ะ โอ้ย ปึ๊บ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  ตรงนี้เสียงจะดังมากเลยปึ๊บอ๋อโอเคไงต่อ ไปข้างบนด้วยปึ๊บลงมาปึ๊บดัน นะ มันมี4 คน2 คนไม่น่าจะพอใช่ไหม โอเคงั้น2 คนไม่พอต้อง อ่ะออกมา อันนี้ ช่วยกันปึ๊บ แล้วก็ดันกัน4 คน นี่4 คนปึ๊บแล้วทำไมเราควบคุมภูเขาได้อะ จากไอ้เครื่องนี่นะอืดอ่ะไม่ได้อีกเหรอ อืด ดันดันอ๋อถ้าดันไม่ได้ต้องดึง ทีนี้เราก็ โอ้ดังสนั่นเลยทีนี้เราก็มีทางไปแล้วครับ ก็อยากไปต่อฟึบ ลงมา ดึงขึ้นเหรอ โอเคไม่หนักมากแต่ว่าดึงได้อุ้ยอุ้ยแสงสว่าง แต่ทำไมมันเหมือน โลกที่ล่มสลายไปแล้วเลยอ่ะ มันเกิดสงครามกันเหรอหรือยังไง เออ เหมือนไม่มีคนสุกรก็ตายเกลื่อนเฮ้ยแต่มีคนนะนั่นน่ะ กำลังไปไหนกันอ่ะ ใช่อันนั้นใช่รถบรรทุกที่เราหนีมันมาหรือเปล่า เอก็มีคนนะแต่ทำไม พื้นที่อยู่อาศัยมันดูเหมือนพังทลายหมดเลยอะ แล้วเขาไปยืนอะไรกันตรงนั้น ยืนนิ่งๆ ไม่ไหวติง อ่า น่าจะดึง โอเคน่าจะดึง เออ ไม่ ต้องผลักสิปะ มันต้องขึ้นไปบนโอเค โอเค ถ้าดึงแล้วก็ไม่มีทางไป โอเคไต่ขึ้นไปบนครับ เออมันเหมือนกำแพงสักอย่างเห็นปะ เป็นกำแพงอะไรสักอย่างครับฟึบ ฟึบ ฟึบตกที่สูงน่าจะตายนะ <laughs> ฟึบ ฟึบสูงไม่มากไม่ตายอะสูงมากตายฟึบโอเค มันเป็นกำแพงอะไรสักอย่างอะ ดึง หัก ดึงขึ้นเออ โอเคใช้โต๊ะปะไม่น่าใช้ เฮ้ย ลูกนกเหรอ เรียบร้อยไปเลยอ่ะ โอเค แล้วเรา จะเอามันลงมาไงเนี่ย เราต้องเอามันลงมาด้วยเหรอ ไม่รู้สิก็เห็นมันตั้งโชว์ไว้ โอเคปึ๊บ ปึ๊บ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 โอเคแสดงว่า ทางนี้ไปต่อไม่ได้ นะครับ แล้วตรงนั้นมีพื้นไม้ โอ้ ปึ๊บอันนี้เธอทำอะไรอ่ะ ขึ้น อ๋อเออ เออมันต้องสูงพอให้เราเกาะปะหรือยังไง ปึ๊บ ไม่รู้ว่ะเราขึ้นสุดก่อนกัน อ่ะ โอเคเราต้องโดดจากตรงนี้อ๋อโอเครู้แล้วรู้แล้ว เราต้องเอียงมันก่อนเราต้องเอียงมันก่อนเอาลงมาเอาลงมา โอเคเราต้องเอียงมันก่อน ติด ดึงแบบดึงทางนี้นะไม่ได้ เราจะได้แค่นี้ ประมาณนี้ แล้วก็ ขึ้นข้างบน ปึ๊บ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  โดดมานี้ปึ๊บ กระโดดไปเกาะมันปึ๊บ สวยโดดอีกปึ๊บสวย เพื่อดันอันนี้ลงมาใช่ไหม เพราะเหมือนว่าเราไปต่อไปได้อะ โอ้ย <laughs> ก็เห็นอยู่ว่ามันมีเชือกแต่ไม่คิดว่าจะล่วงตายขนาดนี้ โอเค ดันดัน ปึ๊บแล้วก็เราก็ไปโอ้ไม่ไป โอ้โหลวกสิลวกสิ เออ โอเคงั้นก็ต้องลงทางปกติ โอเคถ้าลงทางนั้นก็ตาย คิดว่ามันลงได้นะมันไม่สูงมาก ที่ไหนใช่ที่ไหนได้ขาหักเอื้อ น็อก น็อกคือ น็อกคือ ปุ๊บโอเคมันก็สูงพอๆกันนะทำไมตรงนี้ไม่ตายเฮ้ยตรงนี้มีไฟด้วย แต่อย่าไปจับมันเลยดีกว่า จะมีเสียงไฟช็อตเอีย เฮ้ยข้างล่างเป็นรถไฟใต้ดินนะฮะ แล้วไอ้นี่ไปทำอะไรอะสับอ่ะ เบะ เปิด แล้วยังไงต่อ ปึ๊บ ไปต่อไม่ได้โอเคยังไง ปึ๊บ แล้ว เราต้องขึ้นนี่อ่ะฟึบโอเค โอเคนะตึ๊ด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  ไงอ๋อนี่ เหยียบ มันไม่เท่ากันอ่ะ โอเค โอเคเดี๋ยวนี้ก่อนปึ๊บลง ต้องปิดประตู โอเค แล้วปึ๊บ ปึ๊บโอเคปึ๊บ อันนี้ปึ๊บไม่เข้า ปึ๊บปึ๊บ อันนี้ต้องมาติดนี้ ก็เดินสวนกันปึ๊บพอดี เบ๊สวย ขอบคุณนะครับที่ใช้บริการ คอเซนจิต โทรจิต อ๋อแล้วก็ไปต่อ โอเคโอ้ยเดี๋ยวนะ ปึ๊บโอ้ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ฮะ ภารกิจของคนพิชิตทางนะครับ อันตรายเนี่ย โอ้ ตัว C เนี่ยตัว C ใหญ่ แล้วไงต่อ โอ้ยสไลด์เหรอ โอ้ no รอดปะวะ เฮ้ยแต่นี่ข้างล่างมีคนอะมีกล้องวงจรปิดอะ ฟึบฟึบ โอเค ไม่เห็นนะไม่เห็นไม่ได้เสียง เออ เหมือนไอ้พวกนี้ที่มันโดนสะกดจิตปะเหมือนที่เราเข้าเครื่องเหมือนกันอะ อะไรประมาณนั้นอะ ฟึบ โอ้ เพราะว่า มันเดินไประเบียบเกินคนเรามันน่าจะเป็นอย่างนั้น อุ้ยเฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวลกโอ้ยเกือบ โอ้ให้ไปดีๆก็ไม่ได้ ชีวิต มันเล่นในนั้นเลยอะ <laughs> ไอ้ที่แบบกระโดด สิ่งกีดขวางอะ แล้วก็ลงปุ๊บโอเค ไปไหนกันน่ะ โอ้เดินไประเบียบเกิน <laughs> แล้วเหมือนคอหัก ปึ๊บเออ เร็วๆๆๆมันน่าจะมีผู้คุมอยู่ ไม่อยากจะเจอ เออไป สวย โอ้ย ถ่ายออกไปไม่ต้องใช้อะไรนะใช่ไหม ก็เลยฟึบ ฟึบ โอ้ยหนูแล้วก็ ข้างล่างไปได้ไหม ไม่ได้ติดตรงข้างบน โอเค ฟึบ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 แล้วไงต่อโดดเหรอ ฟึบ ไม่ถึง อ๋อต้องเอียงบันไดฝั่งนู้น อ๋อถ้ามันจับได้จะโอเค เมื่อกี้มันเหมือนท่าจับอยู่น่าเอียงฝั่งนู้น โอเคแล้วไงต่อฟึบ สับลง เออ กูสับลงเพื่ออะไร ครับนะ ถ้าไม่สับลง มันก็อ๋อมันก็จะไปตรงนี้ไม่ได้ เฮ้ยได้เว้ย โอเค อ๋อมันต้องขึ้นลิฟต์ มันต้องใช้ลิฟต์ มันเป็นลิฟต์ ก็ว่าอยู่มาสับเพื่ออะไร หิมบ้าเลย โอเค โอ้ย มารอดู pattern ก่อน ตืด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 อันนี้ก็จะสวนมาตืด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 อันนี้ก็จะไปต้องรีบไปตืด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  โอ้ย ดูก่อนฮึบถึงเปล่า ถึงอ๋อไม่ถึง ไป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  โอ้ยรอดรอดรอด โอ้โห ถ้าไม่ใช้ไฟฟ้าก็ไม่ได้นะ เราเป็นผู้ รอดชีวิตคนเดียวหรือเปล่าในโลกนี้ โดนควบคุมหมดเลยนะ ตอกแตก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  โอ้อุ้ยเดี๋ยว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  เออ โอ้ไม่นะ ไม่นะ อ๋อ อ๋อโอเคเนียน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  อย่าส่องเซ เนียนอยู่ มาบังคับตกหรือกูตกเองวะ เอ๊ะอย่ามองอย่ามองไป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  เออกระตุกกระตุกนะต้องกระตุกนะต้องกระโดดด้วย อือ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  เอออันนี้อะไรขับเส้นต้องโดดนะอือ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  อือเนี่ยโอ้โห เนียน เนียนกริบ เออ อี ยางมันอยู่ในเส้นมันอยู่ในเส้นอย่าอย่าอย่า ไม่ได้ผิดอะไรเลยไม่ผิดคิว โอ้โหกูต้องหันอีกแล้วเนี่ย ไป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  เอ๊ะ ไปจ้องคนอื่นได้แล้วโอ้โห นี่เนียนสุดแล้วเนี่ย อึ๊บ ฟืบ เออเออเนียนเปล่าเนียนเปล่าอีมึงก็พิมพ์หลายรอบแล้ว นี่เป็นไงล่ะโอ้โห เลิกกับพิมพ์สักที ไม่ต้องหาไม่ต้องหา เออ โอ้ย ไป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 รอแล้วรอแล้ว รอแล้วใช่ไหมโอ้มีหมาด้วยโอ้ อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เหมือนให้กูเริ่มวิ่งเลยใช่ไหม ให้กูเริ่มวิ่งกันแล้วดูถูกไป ไป โอ้ โอ้โห โอ้ นึกว่าจะไม่รอดนะครับ อ๋อยังไงก็ part นี้ขอจบไปเท่านี้ไม่ได้แล้วบาโอ้ไอชิบหาย โอ้โห กูจะจบไปเท่านี้ก็ไม่ได้ ชิบ ไปแล้วนะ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  โอ้มันตามสุดชีวิตเล็บหมาย โอเคครับยังไงก็ part นี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ลืมกดเนี่ยติดตามและกดถูกใจเป็นกำลังใจใต้คอมเมนต์ได้เลยรบกวนพิมพ์ด้วยความสุภาพด้วยนะครับนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกัน